สวัสดีค่ะคุณครูนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองด้วยนะคะวันนี้เราพบกันในวันอังคารชั่วโมงสุดท้ายพร้อมไหมคะหนุ่มๆแต่ยังมีหนึ่งหนุ่มนะยังไม่พร้อมดูสิ เอานั่งได้แล้วค่ะลูก รู้สึกว่าคุณครูต้องใช้พลังเยอะมากในชั่วโมงสุดท้ายมีสี่ทับสองตามมาด้วยนะคะสามคนด้วยกันเนาะเอาสี่อยู่ไหนอ้อสี่คนนะคะเขาบอกว่าอยากมาเรียนกับคุณครูหน่อยในห้องออกอากาศแล้วมานั่งสักใกล้เลยเพราะว่า เดี๋ยวไม่อบอุ่นนะเดี๋ยวไม่อบอุ่นสี่ทับสามพร้อมไหม อ่าเยี่ยมวันนี้มีเกมมาฝากด้วย อ้าวเฮเลยต้องนั่งตัวตรงก่อน มากเลย แล้วมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นักเรียนด้วยวันนี้ นะคะเออ พร้อมที่จะเรียนหรือยัง <laughs> พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง แต่คุณครูว่ายังหรอกดูสินั่งสมาธิก่อนดีกว่า อ่ะยังหันไปคุยกับเพื่อนอยู่เลย นั่งตัวตรงค่ะนั่งสมาธิอ่ะปัญญาจะได้เกิดแล้วเด็กดี นั่งสมาธิค่ะมือประสานไว้บนตัก หนุ่มหล่อหัวโต๊ะเนี่ยอ่ะนั่งสมาธิลูก เออนะเพราะว่าเมื่อสักครู่เรียนวิชาทัศนศิลป์นะเออแหมคุณครูหน่อยก็ชอบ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 มากเลยวิชาศิลปะเนี่ย นะ <laughs> ชอบมาก อ่ะ มือประสานไว้บนตักหลับตา ลืมทุกวิชาเลยตั้งแต่เมื่อเช้านี้ ใช่ไหมคะ อ่า สังคมคณิตอังกฤษทัศนศิลป์อ่าตอนนี้พร้อมที่จะเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ อ่ามีผู้ปกครองห้องนี้เด็กผู้ปกครองเด็กหญิงธนัชพรนะเขาบอกว่าคุณแม่ดูอยู่ด้วยไม่ทราบว่าวันนี้คุณแม่นั่งอยู่หน้าจอทีวีหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าคุณแม่แอบดูคุณหน่อยทุกวันเลยตั้งแต่ชั้นป สาม มาแล้วนะคะโอ้เป็นแฟนคลับอย่างเหนียวแน่นจริงๆนะคะอ่ะ เพราะบอกว่าชอบครูหน่อยมากนะเลยแอบดูทุกวันเลยนะคะอ้าวเรียนไปพร้อมกับคุณลูกด้วยนะแล้วก็ขอบคุณนะคะผู้ปกครองเด็กหญิงธนชพรที่ทำขนม กีบ ลำดวนมาฝากคุณครูหน่อยนะคะอร่อยมาก นะคะ อืม อย่าหลับเลยนะ อ่ะลืมตาได้เดี๋ยวหลับนะคะอ่ะเมื่อวานนี้ปลายทางบอกว่าได้ยินแต่เสียงไม่เห็นหน้าคุณหน่อยเพราะว่าฝนมันตกหัวหินฝนตกนะคะ ตอนกลางคืนแล้วก็ตามมาด้วยตอนเช้าอีกนะคะสงสัยสัญญาณจะขาดหายไปอาจจะวันนี้ก็ไม่ทราบว่าเห็นหรือยังนะคะเพราะว่าท้องฟ้าก็มืดมาอีกแล้ว แล้วตอนนี้เพื่อนของเราทำไมคะบางจังหวัดน้ำท่วมแล้วใช่ไหมลูกอ่ะหัวหินก็อย่าลำพองไป ว่าอยู่ติดทะเลแล้วไม่ท่วม นะคะว่า ตั้งถ้าคุณครูจำไม่ผิดพศสองพันห้าร้อยสิบ บางคนยังไม่เกิดหรอกใช่ไหม อ่ายังไม่เกิด อ่าตอนนั้นท่วมหนักมาก หนักชนิดที่ว่าเดินลุยน้ำจากบ้านน่ะนี่ค่ะหน้าอก ไปตลาดลูกไปตลาดระหว่างว่าจะซื้อกับข้าวมันก็ท่วมหมดเลยอะลูกไม่มีอะไรกลับมาบ้านเดินลุยน้ำกลับมาตัวเปล่าอีกเพราะว่าน้ำท่วมหมดเลยเห็นไหมคะลูกนั้นอย่าประมาทนะตอนนี้นำเสื้ออะไรมาด้วย เสื้อกันฝน เผื่อเปียกแล้วก็หนังสือทำไมคะลูกหนังสือของหนูจะเปียกปอนไปด้วยนะนะหนุ่มนะอ่ะพร้อมนะคะเรายังอยู่ในเรื่องรักที่คุ้มภัยอ่ะพี่สไลด์มา เขียนวันที่ค่ะแล้วก็เขียนข้อไว้ มาทดสอบทดสอบอ่า เดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์แน่นอน เขียนค่ะเขียนข้อไว้ ห้าข้อค่ะห้าข้อ อ่าห้าข้อด้วยตัวเลขอะไรคะลูก
ตัวเลขไทย